ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องนะครับผมเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เอามาสู่พี่ เอามาสู่น้อง เอามาสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม ซึ่งมื้อนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนนะครับผมเนาะ รอคลิปทางช่องของพระเอกเองนะครับผมเนาะ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับผมเนาะ แต่ก็ปรากฏว่ายังไม่มีคลิปนะ ความเคลื่อนไหว แต่นะครับผมเนาะ มีภาพพี่น้อง ความเคลื่อนไหวล่าสุดของอีหล่าน้อยทางเพจนะพี่น้อง เพจของพระเอก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับผมเนาะ ได้ลงรูปอีหล่าน้อยในการไปเที่ยวพี่น้อง น่าจะเป็นซาฟารีบ่พี่น้อง ถ้าบ่าวอีสานจำบ่ผิดเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็บ่เคยไปดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นในโลกโซเชียลเนาะครับผมเนาะ ตรงอีหล่าน้อยถ่ายรูปกับ ก็ถือว่าเป็นดาราดังของซาฟารีเลยพี่น้อง สำหรับ ณ จุดนี้เนาะ จำชื่อน้องบ่ได้ ชื่อน้องชื่อหยังบุ อันที่คนต่างชาติเพิ่นมักไปถ่ายรูปนำเนาะ แม่นผู้สาวนี่เพิ่นจับหอมแก้ม <laughs> อีหล่าน้อยเฮาก็บ่พลาดพี่น้องเนาะครับผมเนาะ โดนขโมยหอมแก้มพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC เนาะครับผมเนาะ ถึงกับไม้เรียวสั่นพี่น้องในมือ <laughs> ต่างคนต่างเข้ามาแซวกันเนาะว่า โอ้ย ลูกสาวข่อยถืกกันผู้บ่าวหอมแก้มแล้ว โอ้ย ลูกสาวข่อยถืกลักหอมแก้ม โอ้ย ผู้บ่าวหอมแก้มลูกสาวข่อย หลายคนก็ยังเข้ามาแสดงความแบบตลกตลกเนาะ อิจฉาเด้เนาะ ประมาณนั้นเนาะครับผมเนาะ พ่อกานต์ชัยก็ยังแบบแชร์โพสต์พี่น้องไปเนาะครับผมเนาะ โอ้ยเนาะ ลูกสาวข่อย ว่าซั่นเด้ พ่อกานต์ชัยแชร์โพสต์ของอีหล่าไปที่น้องโดนหอมมือแล้วเนาะครับผมเนาะ มีหอมแก้มแล้วก็หอมมือพี่น้อง แล้วก็รูปหัวใจแล้วครับผมเนาะ ก็เป็นภาพที่น่าฮักพี่น้อง เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กันนะครับผมเนาะ เป็นการเว้านัวหัวม่วนถึงความน่าฮักล่ะพี่น้อง เป็นการแซวอีหล่าเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าฉายาอีหล่ากะลิงน้อยเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็แซว โอ้ ลิงน้อย พ้อลิงอีหลีแล้ว โอ้ ลิงน้อย พ้อลิงใหญ่แล้ว จั่งซี้เนาะครับผมเนาะ ได้เจอหมู่แล้วลิงน้อย มันก็มีหลายๆ คอมเมนต์ที่แซวอีหล่าน้อยกันเข้าไปเนาะ มื้อนี้ที่จริงจะเป็นงาน ถ่ายรายการเนาะครับผมเนาะ แต่น่าจะมีการเลื่อนออกไป ก็เลยเป็นวันหยุดของอีหล่าพี่น้อง เป็นวันหยุดของน้อง กะอีหล่ากะอาศัยช่วงเวลานี้เนาะพี่น้อง ได้พักผ่อน ได้เดินทางเที่ยวพักผ่อนในช่วงเวลาว่าง กะถือว่าเป็นเรื่องดีพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮากะได้พักผ่อนไปในตัวเนาะพี่น้อง เดินทางไป กทม. รอบนี้ก็มีหลายๆ งานเนาะครับผมเนาะ ที่รออีหล่าน้อยอยู่ มื้อวานนี้ก็เข้าโดมไปเพื่อรับทราบเนาะครับผมเนาะ ถึงบทที่จะได้รับ ถึงตำแหน่งที่จะเล่นเนาะพี่น้อง ของอีหล่าน้อยเอง ของศิลปินเอง อีหล่าน้อยเฮาก็ได้บทมา นั่นก็คือบทน้องสาวของพระปิ่นแก้วเนาะครับ บ่แม่นพระปิ่นแก้ว เรียกพระปิ่นทองเนาะครับผมเนาะ น้องสาวของพระปิ่นทอง กะมื้อวานนี้อีหล่าน้อยเฮากะม่วนกุ๊บแล้วพี่น้อง หลายๆ คลิปออกมา หลายๆ คอนเทนต์ออกมา ก็เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ติดตามเป็น มื้อวานนี้น่าจะเป็น โอ้ย 800 เด้พี่น้อง มื้อวานนี้ถ้ามันรวมๆ กันหลายๆ ช่องเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานว่า 800 หลายอีหลีพี่น้อง คลิปมื้อวาน ส่วนมื้ออื่นเนาะครับผมเนาะ อีหล่าเฮามีถ่ายรายการหมอลำไอดอลเนาะครับผมเนาะ กทม. ตอนเช้า ที่ 15 นะครับผมเนาะ มีถ่ายรายการนั่นแหละพี่น้อง ที่จริงมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ วันที่ 14 จะเป็นรายการคุยแซ่บโชว์ แต่ว่าน่าจะเลื่อนออกไป 16 เป็นไลฟ์สดกาแฟโฉมเนาะครับผมเนาะ บ่าย 3 เนาะครับผมเนาะ เป็นไลฟ์สดของกาแฟโฉม ช่วงเวลาบ่าย 3 พี่น้อง ส่วนไลฟ์สดทางไหน อันนี้ก็รอ น่าจะมีการแจ้งออกมา พี่น้องติดตามได้ 17 เนาะพี่น้อง ไลฟ์สดกังนัมคลินิกเนาะครับผมเนาะ ไลฟ์สดทางไหน อันนี้ก็พี่น้องก็รอติดตามก็ได้ 19 อีหล่ามีงานที่บ้านของอีหล่าเอง เป็นผลิตภัณฑ์สีเบเยอร์นะครับผมเนาะ ที่น่าจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของสีทาบ้านเนาะครับผมเนาะ ที่เฮาได้ติดตามทางช่องศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีการพูดคุยกันแต่โดนแล้วเนาะครับผมเนาะ น่าจะทำคลิปลง น่าจะรีวิวในการใส่สีในการทาบ้านประมาณนั้นล่ะพี่น้อง 20 นะครับผมเนาะ เป็นรายการตี 10 พี่น้อง 20 เป็นการถ่ายรายการตี 10 แสดงว่า 19 ถ่ายสีเบเยอร์ที่บ้าน 20 ก็ต้องบินกลับมากรุงเทพฯอีก <laughs> 19 อยู่ศรีสะเกษ 20 บินกลับมา กทม. 22 กลางวันกราบหลวงปู่ศิลา กลางคืนคอนเสิร์ตสาวน้อยที่ร้านเจริญกาฬสินธุ์ ร้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นแสดงว่าถ่ายรายการตี 10 เสร็จปุ๊บ ตีรถกลับ ก็มีเวลาว่างวันที่ 21 น่าจะเป็นวันเดินทาง 22 ไปกราบหลวงพ่อศิลาเนาะครับผมเนาะ ไปกราบหลวงปู่ศิลา 24 วิทยากร เรียนโซเชียลที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้ใดเข้าเรียนเนาะครับผมเนาะ เรียนโซเชียลกับบอสโจในรอบนี้มีโอกาสที่อีหล่าน้อยเฮาจะมาร่วมงานเด้อพี่น้องเด้อ จากคำของบอสโจที่เว้าเนาะครับผมเนาะ จากโพสต์บอสโจที่โพสต์ อีหล่าน้อยเฮามีโอกาสที่จะมาในงานวันนั้นด้วยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีพี่น้อง หลายหลายคนก็สิได้พ้ออีหล่าน้อยเฮาไปนำเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เรื่องราว เชื่อว่าหลายคนก็รอคลิปทางช่องพ่อเอก แล้วก็บ่าวอีสานก็เชื่อว่าน่าจะมีคลิปจากทางช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับผมเนาะ ออกมาเรื่อยๆ ออกมาเร็วๆ นี่แหละพี่น้อง น่าจะถ่ายไว้แต่ยังไม่ได้ลงนะครับผมเนาะ ก็รอติดตามกันได้พี่น้อง รอติดตามกันได้ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ รอคลิปอีหล่าน้อยกันบ่ มื้อนี้นะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาถืกผู้บ่าวหอมแก้ม <laughs> เอ้ย นะครับผมเนาะ ก็น่าฮัก น่าฮักพี่น้อง ก็เว้านัวหัวม่วนกันไป เป็นภาพที่น่าฮัก คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับผม